สวัสดีครับนักเรียนครับมาพบกับครูณัฐพลโบไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เรายังอยู่กันในคอนเซปต์ของเรื่องเดิมก็คือเรื่องของขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับแต่เป็นการแก้ปัญหาวิธีที่3แล้วครับแล้ววิธีที่1กับ2ล่ะคืออะไร วิธีแบบแรกก็คือการออกแบบโดยออกแบบเป็นภาพ2มิติจำได้ไหมครับ ถัดมาเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเป็นภาพ3มิติแล้วในครั้งนี้ล่ะครั้งนี้จะเป็นขั้นตอนการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้ซอฟต์แวร์ออกแบบเป็นผังงาน นะครับหรือแผนผัง ซึ่งยังอยู่ในกระบวนการเดิมนะครับกระบวนการที่3ของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมก็คือขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหานั่นเอง นักเรียนครับ ก่อนอื่นครูอยากจะทบทวนแล้วก็ให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามต่อไปนี้ นักเรียนรู้จักคำว่าผังงานใช่ไหมครับ ผังงานหรือ flowchart นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรและมันหมายถึงอะไรครับ จำได้ไหมเอ่ยเราน่าจะเคยผ่านกระบวนการวาดผังงานมาบ้างผังงานคืออะไรล่ะ ความสำคัญมันคืออะไรครับ ผังงานก็คือแผนภาพที่แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนั่นเองเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานว่าตอนนี้เราควรจะดำเนินการ ทำงานตามขั้นตอนอย่างไรเพื่อให้การทำงานมีความชัดเจนมีการเรียงลำดับที่ถูกต้องดังนั้นผังงานจึงแสดงออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์หรือรูปทรงต่างๆที่เราเคยเห็นนั่นเองครับ และนักเรียนครับคำถามข้อต่อไปก็คือนักเรียนเคยออกแบบผังงานมาแล้วหรือไม่ครับ เคยหรือเปล่าหลายๆคนเคยผ่านเคยเห็น ถ้าเคยนักเรียนใช้โปรแกรมใดในการออกแบบผังงานบ้างครับ เคยไหมครับหรือว่าวาดลงกระดาษอย่างเดียวเลย หรือใช้โปรแกรมสำนักงานทั่วๆไปครับ ในวันนี้เราจะมารู้จักเจ้าซอฟต์แวร์ต่างๆที่ใช้ในการออกแบบผังงานกันเราไปดูกันนะครับว่าจะมีซอฟต์แวร์อะไรบ้างแต่ก่อนอื่นนักเรียนครับ ครูอยากจะให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้ ภาพต่อไปนี้เนี่ยแสดงปัญหาหรือความสัมพันธ์ของอะไรครับ ความสัมพันธ์ของ เทคโนโลยีเนอะ เทคโนโลยีในส่วนของมุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีกับการพัฒนาประเทศเทคโนโลยีกับบทบาทต่างๆนะครับนักเรียนจะเห็นว่า แผนภาพเหล่านี้สามารถสื่อความหมายและก็อธิบายเนื้อหาบางส่วนให้เราเข้าใจได้ถูกไหมครับว่าเอ๊ะเทคโนโลยีมีความสัมพันธ์กับประเด็นใดบ้าง คราวนี้ถ้านักเรียนจะออกแบบแผนภาพภาพนี้นักเรียนจะใช้ซอฟต์แวร์อะไร นักเรียนคิดว่าจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะจะสร้างแผนผังหรือผังงานหรือแผนภาพแบบนี้ขึ้นมานักเรียนคิดว่ามีซอฟต์แวร์ใดบ้างครับ ซอฟต์แวร์อะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวงานในวันนี้เราจะต้องออกแบบผังงานด้วยเนอะ ซอฟต์แวร์ที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักก็คือ ตัวแรกครับทางซ้ายมือชื่อว่า FreeMind อีกตัวหนึ่งทางขวามือก็คือโปรแกรม Draw.io นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติอย่างไร คราวนี้เรามารู้จักซอฟต์แวร์ตัวแรกในการออกแบบผังงานหรือแผนผังกันนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ FreeMind ครับซอฟต์แวร์ FreeMind มีหน้าตาประมาณนี้ครับ ใช้ในการออกแบบแผนผังก็ได้ออกแบบ Mind Mapping ก็ได้นะครับเจ้าตัวซอฟต์แวร์นี้นะครับเป็นโปรแกรม Open Source อีกแล้วหมายความว่านักเรียนสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ฟรีเลยใช้ในการเขียนผังงานเขียนแผนภาพความคิดหรือองค์ประกอบอื่นๆที่ทำงานลักษณะคล้ายกันเหมาะสำหรับการเขียนผังงานการทำงานของโปรแกรมครับ การเขียนแผนภาพสรุปองค์ความรู้การจัดหมวดหมู่ต่างๆการเชื่อมโยงสำหรับการสัมมนาหรือการระดมความคิดที่เป็นกลุ่มการเขียนแผนผังบุคลากรก็ได้ครับนี่ก็คือประโยชน์หรือแนวทางการนำโปรแกรม FreeMind ไปใช้งานที่สำคัญเป็น Open Source และก็ใช้งานได้ฟรีด้วยครับ ซอฟต์แวร์ตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า Draw.io เจ้า Draw.io เนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมที่ทำงานคล้ายๆกับเจ้า FreeMind เมื่อสักครู่นี้ซึ่งมีการทำงานในรูปแบบของออนไลน์ดังนั้นแน่นอนครับทำงานได้สะดวกขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเนอะไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเลยเข้าไปที่ระบบสมัครสมาชิกก็สามารถใช้งานและก็ทำงานได้จากทุกที่ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับสามารถส่งออกภาพเป็นไฟล์รูปแบบกราฟิกอื่นๆได้เช่นไฟล์ HTML หรือ JPG หรือ PNG นะครับหรืออื่นๆก็ได้นักเรียนลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์ใดดีใน2ตัวที่ครูแนะนำหรือถ้าหากรู้จักซอฟต์แวร์อื่นนักเรียนก็สามารถนำมาใช้งานในการสร้างผลงานได้ครับ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบกันดูหน่อยนะครับว่าเจ้าซอฟต์แวร์2ตัวที่เรารู้จักไปเมื่อสักครู่นี้มีความเหมือนและก็แตกต่างกันอย่างไรครับ นักเรียนคิดว่า FreeMind กับ Draw.io มีความเหมือนกันอย่างไรครับ เอาประเด็นที่มันเหมือนกันก่อนเนอะ ซอฟต์แวร์2ตัวนี้หรือโปรแกรม2ตัวนี้ เหมือนกันอย่างไรครับแน่นอนมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนแผนภาพความคิดหรือผังงานนั่นเองและส่วนที่มันแตกต่างกันล่ะ ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับระหว่าง FreeMind กับ Draw.io คืออะไร ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ Draw.io เป็นโปรแกรมที่มีการทำงานแบบออนไลน์จำได้ไหมครับเราเพียงแค่สมัครสมาชิกแล้วก็เข้าไปใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งครับ แต่ FreeMind เป็นซอฟต์แวร์ Open Source Open Source ก็คือใช้งานได้ฟรีครับแต่ต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์เรานั่นเอง นักเรียนครับถึงตรงนี้ก่อนที่นักเรียนจะไปทำกิจกรรมกันอยากจะให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้และก็ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับนักเรียนจะเลือกใช้ซอฟต์แวร์ออกแบบผังงานหรือแผนผังเมื่อใดครับ เมื่อนักเรียนต้องทำงานประเภทใดเราถึงจะใช้ซอฟต์แวร์ประเภทนี้ครับ เมื่อใดเอ่ย เมื่อ ต้องการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาถูกไหมครับเมื่อใดก็ตามที่นักเรียนต้องการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือความสัมพันธ์หรือต้องการแสดงความเชื่อมโยงกันขององค์ประกอบหรือเนื้อหาต่างๆเราจะเลือกใช้ซอฟต์แวร์นี้นั่นเอง ดังนั้นที่เราเรียนไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์2มิติ3มิติหรือผังงานแผนผังนักเรียนต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ลำดับต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมออกแบบการแก้ปัญหากันอยากให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลยก็คือแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 2-3 คนครับ หลังจากแบ่งกลุ่มแล้วให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบการแก้ปัญหาครับ ครูมีโจทย์แค่นี้เนอะ แสดงหรือออกแบบแผนผังนะออกแบบแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบการแก้ปัญหา หมายความว่าอะไรหมายความว่าตั้งแต่เราเรียนมาใน2ครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์2มิติ3มิติแล้วก็ครั้งนี้อยากให้นักเรียน เอาความรู้เหล่านั้นมาสรุปและก็แสดงออกมาเป็นแผนผังหรือจะแสดงออกมาเป็น mind mapping ก็ได้นะครับและก็ออกแบบเชื่อมโยงแสดงความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะตกแต่งให้สวยงามสักเล็กน้อยก็ได้ครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำหลังจากแต่ละกลุ่มทำแล้วก็จะมาส่งงานแล้วก็นำเสนอกันครับว่ากลุ่มของใครสรุปได้ครบถ้วนสรุปแล้วตรงประเด็นสอดคล้องแล้วก็มีความสวยงามครับ ส่วนสุดท้ายนี้ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมดในวันนี้นะครับในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปครับ การ แก้ปัญหาด้วยการ ใช้ผังงานหรือการออกแบบผังงานถูกไหมครับแล้วนักเรียนคิดว่าการออกแบบการแก้ปัญหา มีหลักการในการเลือกใช้ซอฟต์แวร์อย่างไรครับ เราจะเลือกใช้ซอฟต์แวร์อย่างไรดีต้องคำนึงถึงประเด็นอะไรบ้างครับ นักเรียนลองตอบดูสิครับว่าเราจะมีหลักการในการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ในการออกแบบการแก้ปัญหาอย่างไรไม่ได้หมายถึงเนื้อหาในครั้งนี้อย่างเดียวนะครับอาจจะรวมถึงครั้งที่ผ่านมาด้วยก็ได้ แน่นอน 1 เราก็ต้องรู้เป้าหมายว่าเรากำลังจะออกแบบแก้ปัญหาเรื่องใด มีรูปแบบเป็นอย่างไรถูกไหมครับถ้าเราออกแบบขั้นตอนวิธีที่แสดงลำดับขั้นตอน เราก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่เราเรียนกันในวันนี้ในคลิปนี้ แต่ถ้าเราออกแบบรูปทรงผลิตภัณฑ์ เราก็ต้องคำนึงว่า ผลิตภัณฑ์หรือรูปทรงนั้นควรจะเป็นแนวระนาบแบบ2มิติหรือจะเป็นแบบ3มิติดี นี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงครับ หลังจากที่เราออกแบบการแก้ปัญหาเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปซึ่งก็คือเรื่องของการ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหาครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ